โอ้คือดิ <laughs> เอาเอา
ไม่ได้ขับนานแล้วเออ
อ่ะโอ้ไม่ได้ขับนานแล้ว เอาลองดิ <laughs> เหยียบเลยเหยียบเลย คือดิคือดิ โอ้ยใส่เกียร์ถือว่าน้อยอาจารย์ ยูดบอกไม่ได้ขับนานแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้พอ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 เออ ไม่ได้ขับนานครับจับแต่กล้อง แหม มาขับรถดำดูบ้างพี่วุฒิ ไม่ได้ขับนานครับเดี๋ยวลืมวิชาเออต้องลองสักหน่อย อืม ไม่ได้ขับแมคโครนะครับรถดำครับ บึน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 แล้ว บึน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 มีเปิดประตูฟังเสียงด้วย มีเปิดประตูฟังเสียงด้วย แดดก็แรงลมก็แรงครับ เดี๋ยวมาดูสเต็ปเขาหน่อย อาชีพเก่าครับ อืม ห่างไปพอสมควรฮึ ไปเลย เออ เอา ใช้เกียร์ถือป่ะน่ะ เอาเลยเอาเลย <laughs> เห็นหรือเปล่านี่ ใส่เกียร์ไม่ถูกเหรอ มามาใส่เกียร์มา <laughs> ไม่มาครับ ลูกเป๊ะมาได้แล้วมันเต็มแล้ว เออ โอ้ยเออหนึ่งโดนไหม <laughs> เดี๋ยวลืมวิชาครับ จะต้องลองหน่อย นานๆที ผมไม่ได้ขับนานก็งึ้งงะเหมือนกันครับ รถดำเนี่ย โอ้ ไปเหลี่ยมนี้เลยเหรอ ว้าว คันนี้สวยดีครับ ฝาท้ายไม่เปิดครับ มียกล้อละงานนี้เอา โอ้แรงแรง อื้อ แหมยังตีท้ายดังนะพี่น้องนะ แหม <laughs> ยังตีท้ายดังอยู่เออ มาปูดำมา สามร้อยเที่ยวครับแปลงนี้ เออ แบบไหนนั่นจอดแบบไหนนั่น เสะกระบะหรือเปล่า หนุนครับ หนุนท้าย หนุนแต่ตรงฝาท้ายครับ แบบนี้ปากนกแก้วขาดง่ายๆนะครับ ถ้าไม่มี อ่า เป็นโชคดึงปากนกแก้วนี่มัน มันจะขาดไวครับ อย่างมีดินไปหนุนหรือว่าลากไม้ลากอะไรเงี้ยครับ โอ้ มาแล้วครับ ดินด่วน นี่ครับ รถใช้งานพูดถึงแต่งแค่นี้ก็ดูดีแล้วครับ แค่นี้ก็สวยแล้ว ดูแลง่ายๆครับ ไม่ต้องรก เนาะ ดูแค่นี้ก็สะอาดตาดีครับ ใส่แค่ฝุ่น ไฟแถวเดียวก็สวยแล้วครับ ไม่ต้องเยอะ พูดถึงต่อหมด ต่อแค่นี้ก็ โอ้ หมดใช้น้อยๆแสนครับ หมดไปเจ็ดแสนแปดแสนเหมือนกันครับ ยังเนี้ยบเหมือนเดิมครับ อืม <laughs> ไล่ควันไล่ควันหน่อย เกียร์หนึ่งเกียร์ถอยครับ ไม่ได้ไล่ควันต้องไล่ควันแบบนี้แหละ เอาเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ